สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดคุยหัวข้อหุ้นไทยเพรซิเดนท์ฟูดส์หรือ ที เอฟ มาม่า ทำธุรกิจอะไร น่าลงทุนไหม ลักษณะผลิตภัณฑ์หรือบริการผลิตภัณฑ์บะหมี่และอาหารกึ่งสำเร็จรูป บริษัทประกอบธุรกิจผลิตและจำหน่ายบะหมี่และอาหารกึ่งสำเร็จรูปสำหรับจำหน่ายทั้งในและนอกประเทศ โดยแบ่งกลุ่มผลิตภัณฑ์ได้ดังนี้ ผลิตภัณฑ์กึ่งสำเร็จรูปที่ใช้แป้งสาลีเป็นวัตถุดิบหลักได้แก่ ผลิตภัณฑ์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปภายใต้เครื่องหมายการค้ามาม่า ซึ่งเป็นที่รู้จักและยอมรับของผู้บริโภคมานานกว่า สี่สิบเจ็ด ปี โดยครองส่วนแบ่งการตลาดมากกว่าร้อยละสี่สิบแปด เป็นผู้นำอันดับหนึ่งในประเทศไทย รวมทั้งการรับจ้างผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ให้กับบริษัทชั้นนำของทวีปยุโรป อเมริกา และออสเตรเลียเพื่อการส่งออก โดยมีกำลังการผลิตทั้งสิ้นประมาณ หก ล้านซองต่อวัน ผลิตภัณฑ์กึ่งสำเร็จรูปที่ใช้ข้าวเป็นวัตถุดิบหลัก ผลิตภัณฑ์อาหารกึ่งสำเร็จรูปพร้อมรับประทานเช่น เส้นหมี่ขาวกึ่งสำเร็จรูป ก๋วยเตี๋ยวกึ่งสำเร็จรูป ก๋วยจั๊บกึ่งสำเร็จรูป โจ๊กกึ่งสำเร็จรูป ข้าวต้มกึ่งสำเร็จรูป ข้าวขาวและข้าวหอมกึ่งสำเร็จรูป ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์มีส่วนประกอบของตัวเส้นหรือข้าว พร้อมด้วยเครื่องปรุงรสที่มีรสชาติครบถ้วน ภายใต้เครื่องหมายการค้ามาม่า และเครื่องหมายการค้าต่างประเทศได้แก่ มามี่ ปาป้า ปาม่า แฮนดี้ไลท์ และเพรซิเดนท์ไลท์ เป็นต้น ผลิตภัณฑ์ที่ใช้เป็นส่วนประกอบหลักของตำรับอาหารเส้น เช่น เส้นหมี่ขาวและก๋วยเตี๋ยวสำหรับผู้บริโภค ใช้เป็นส่วนประกอบในการประกอบอาหารโดยมีหลากหลายขนาด สำหรับครอบครัวขนาดเล็ก ครอบครัวขนาดใหญ่ ภัตตาคารและโรงเรียนภายใต้เครื่องหมายการค้า มาม่า มามี่ ปาป้า ปาม่า เป็นต้น ผลิตภัณฑ์กึ่งสำเร็จรูปที่ใช้วัตถุดิบอื่น เช่น ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นกึ่งสำเร็จรูป ผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ เป็นธุรกิจภายใต้บริษัท เพรซิเดนท์เบเกอรี่ จำกัดมหาชนหรือ พี บี ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของ ที เอฟ มาม่า โดยประกอบธุรกิจผลิตและจำหน่ายขนมปังและเบเกอรี่ ภายใต้เครื่องหมายการค้าของบริษัท โดยส่วนมากเป็นการจำหน่ายภายในประเทศ โดยแบ่งกลุ่มผลิตภัณฑ์ได้ดังนี้ ผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ค้าส่งได้แก่ผลิตภัณฑ์ขนมปังชนิดแผ่น ขนมปังสำหรับเบอร์เกอร์ ขนมปังสำหรับฮอทดอก ขนมปังพร้อมทาน เช่นขนมปังสอดไส้แซนด์วิชสำเร็จรูปเค้กและเบเกอรี่อื่นๆ ซึ่งจัดจำหน่ายในช่องทางร้านค้าต่างๆ โดยกลุ่มลูกค้าหลัก คือร้านค้าปลีกสมัยใหม่และร้านค้าปลีกแบบดั้งเดิม ภายใต้เครื่องหมายการค้าฟาร์มเฮาส์ ผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ค้าปลีก ผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ที่จำหน่ายผ่านร้านค้าปลีกของบริษัทได้แก่ร้านเดลี่ย่า ร้านเค้กมาดามมาโก้ นอกจากนั้นยังมีแฟรนไชส์ขายแซนด์วิช Good Morning Farmhouse และตู้จำหน่ายขนมปังอัตโนมัติ ผลิตภัณฑ์เบเกอรี่สำหรับธุรกิจฟาสต์ฟู้ดและร้านอาหารภัตตาคารได้แก่ขนมปังสำหรับเบอร์เกอร์ ขนมปังสำหรับฮอทดอก ขนมปังชนิดแผ่น ขนมปังฝรั่งเศส ครัวซอง ขนมปังกรอบ และแป้งพิซซ่า ที่จำหน่ายให้แก่ร้านฟาสต์ฟู้ดต่างๆ เช่น แมคโดนัลด์ เค เอฟ ซี พิซซ่าฮัท เบอร์เกอร์คิง และอื่นๆ รวมถึงกลุ่มผลิตภัณฑ์ชุบแป้งได้แก่เกล็ดขนมปัง ผลิตภัณฑ์ขนมปังกรอบ ผลิตภัณฑ์ขนมปังกรอบภายใต้เครื่องหมายการค้าบิสซินและโฮมี่ โดยแต่ละเครื่องหมายการค้าจะมีผลิตภัณฑ์ทั้งบิสกิต แครกเกอร์ และเวเฟอร์ หลายรสชาติ ผลิตภัณฑ์น้ำผลไม้ภายใต้เครื่องหมายการค้ากินเมด เคนลี่ และไทซัน ทั้งรูปแบบกระป๋องและขวดเพชร หลากหลายรสชาติ ผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์ประกอบด้วย ฟิล์มห่ออย่างอ่อนบรรจุอาหารและถ้วยกระดาษ อื่นๆ ผลิตวัตถุดิบแป้งสาลีสำหรับผลิตภัณฑ์บะหมี่ ธุรกิจการลงทุนในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจตัวแทนนายหน้าส่งออก บริษัทมุ่งเน้นการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพมาตรฐานตามหลักสากลและมุ่งมั่นพัฒนาให้โรงงานผลิตอาหารของบริษัท ผ่านการรับรองจากหน่วยงานตรวจสอบด้านมาตรฐาน การผลิตอาหารต่างๆ และได้รับใบรับรองมาตรฐานสากลดังนี้ บี อาร์ ซี จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี ฮาลาล โคเชอร์ ที ไอ เอส ไอ แฟร์เทรด ออร์แกนิก ครับนี่ก็เป็นรูป สัดส่วนการถือหุ้นในบริษัทต่างๆของ ที เอฟ Mama ในกลุ่มธุรกิจอาหารก็ถือหุ้นในบริษัท President โคลาคุเอ็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บริษัทไทย President Food ฮังการี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บริษัทคารอนไทย President Food ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บริษัทไทยซันฟู้ด ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ บริษัทอีลาวดี Success Venture Food ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บริษัทไทยเพรซิเดนท์เบเกอรี่ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ บริษัทเพรซิเดนท์ฟู้ดคอมโบเดีย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจวัตถุดิบ บริษัทเพรซิเดนท์ฟาร์มมิล หกสิบเปอร์เซ็นต์ บริษัทเคอรี่ฟาร์มมิล สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บริษัทไทยอินสแตนท์โปรดักต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กลุ่มธุรกิจบรรจุภัณฑ์ บริษัทไทยอันเป่า ผลิตกระดาษจำกัด ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บริษัทไดอิชิแพ็กเกจจิ้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บริษัทอันเปาเอนไวรอนเมนต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กลุ่มธุรกิจลงทุน บริษัทไทยเมียนมาซักเซสเวนเจอร์ ถือหุ้นอยู่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บริษัทเพรซิเดนท์ดีเวนเจอร์ ถือหุ้นอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มธุรกิจอื่นๆ บริษัท ซันโกแมชชีเนอรี่ ถือหุ้นอยู่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บริษัทเพรซิเดนท์อินเตอร์ฟู้ด ถือหุ้นอยู่ ห้าสิบเก้าจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองห้าหกสอง ก็มีรายได้จากการขายทั้งหมด สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท มีกำไรสุทธิ สามพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท รายได้จากการขายตามสายผลิตภัณฑ์ต่างๆ บะหมี่และอาหารกึ่งสำเร็จรูป ในประเทศ มีรายได้ เก้าพันเจ็ดสิบหก ล้านบาท ต่างประเทศ สี่พันห้าสิบ ล้านบาท เบเกอรี่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท ขนมปังกรอบในประเทศมีรายได้ แปดร้อยสิบ ล้านบาท ต่างประเทศ สี่สิบหก ล้านบาท น้ำผลไม้ในประเทศมีรายได้ สองร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาท ต่างประเทศ เจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาท ธุรกิจบรรจุภัณฑ์ในประเทศมีรายได้ หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม ล้านบาท ต่างประเทศ สาม ล้านบาท อื่นๆ วัตถุดิบในประเทศมีรายได้ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท รวมมีรายได้ในประเทศ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท ต่างประเทศ สี่พันแปดร้อยสิบเก้า ล้านบาท กลุ่มประเทศที่ส่งออก เอเชีย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ออสเตรเลีย สามเปอร์เซ็นต์ ยุโรป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แคนาดา สามเปอร์เซ็นต์ สหรัฐอเมริกา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กำลังการผลิตบะหมี่และอาหารกึ่งสำเร็จรูป ก็มีโรงงานที่จังหวัดชลบุรี จังหวัดลำพูน จังหวัดระยอง โรงงานราชบุรี หนึ่ง และ สอง มีกำลังการผลิตรวม สี่ร้อยสี่สิบหก ตันต่อวัน ขนมปังกรอบ มีกำลังการผลิต สี่สิบห้า ตันต่อวัน ครับข้อมูลทั่วไปของ บริษัทไทยเพรซิเดนท์ฟูดส์ก็มีสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้น หนี้สินรวมเพิ่มขึ้นส่วนของผู้ถือหุ้น เพิ่มขึ้นรายได้รวม เพิ่มขึ้นกำไรสุทธิ เพิ่มขึ้น อาร์ โอ เอ หรืออัตราส่วนผลตอบแทนจากสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้น อาร์ โอ อี หรืออัตราส่วนผลตอบแทนผู้ถือหุ้น เพิ่มขึ้น มี พี อี หรืออัตราส่วนราคาต่อกำไรอยู่ที่ สิบหกจุดศูนย์เจ็ด เท่า มี พี บี วี หรืออัตราส่วนราคาต่อมูลค่าหุ้นทางบัญชีอยู่ที่ สองจุดหกแปด เท่า มีมูลค่าหุ้นทางบัญชีเท่ากับ เจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งห้า บาท อัตราส่วนเงินปันผล ปีล่าสุดจ่ายอยู่ที่ สองจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ที เอฟ Mama ก็จะจ่ายปันผลปีละ สองครั้งนะครับ ที เอฟ Mama ก็มีพาอยู่ที่ หนึ่ง บาท มีจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือฟรีโฟลตอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผู้ถือหุ้นใหญ่ บริษัทสหพัฒนาอินเตอร์โฮลดิ้ง ยี่สิบห้าจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นิสซินฟู้ด สิบหกจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ นายพิพัฒน์พเนียงเวช หกจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ นายวีรพัฒน์ ภูลศักดิ์อุดมศิลป์ หกจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ นอมูล่า ซีคิวริตี้ สามจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ จำนวนหุ้นจดทะเบียนก็มีทั้งหมด สามร้อยยี่สิบเก้า ล้านหุ้น ราคาต่ำสุด หนึ่ง ปีอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท สูงสุด หนึ่ง ปีอยู่ที่ สองร้อยแปด บาท ที เอฟ Mama ก็มี Market Cap อยู่ที่ หกหมื่นห้าพันหกร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท เป็นลำดับที่ สี่สิบเจ็ด ในตลาดหลักทรัพย์ ครับ ก็ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ